สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง อี พี นี้นะครับผมเองบาวาที่พาพี่พาน้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาหางัวไปเลี้ยงครับพี่น้องเกี่ยวเขาน้ำไห้น้ำหน้าเรียบร้อยมีหมองเลี้ยงงัวนะครับหลายท่านก็ขายเขากับมานปีนี้นะครับกำลังอยากได้งัวไปเลี้ยงมื้อนี้นะครับพามาเบิงแม่สาวแม่ท้องใส่สวยๆไผมักหัวโลนงัวเอฟใส่ใหญ่ๆครับพี่น้องจังตัวอยู่ด้านหลังเจ้าของเพิ่นนะครับเบิงสูงท่วมหัวเจ้าของเลยนะพี่น้องนะครับผมงัวใหญ่งัวยักษ์นะครับทางอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ทักทายครับเจ้าของเพิ่นจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอา
อ่า เอฟ ซี นะครับของลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับแล้ว เอฟ ซี อ่าไร่อบอุ่นฟาร์มนะครับน้องมันนี่ก็มีงัวเอฟราคาถูกนะครับพี่น้องถามหาเหลือเกินนะครับน้องก็จัดมาให้นะครับแล้วงัวทองใหญ่ๆนะครับ
ครับผม
หัวโล้นนะครับเนาะ
เอานะครับมื้อนี้มีสาวน้อยในเบื้องต้นคลิปเด้อพี่น้องใครอยากได้งัวเอฟไปเลี้ยงสาวน้อยครับพี่น้องอยู่ต้นคลิปเดี๋ยวถ่ายคลิปมาเบิ่งใส่ใหญ่ตัวอยู่ข้างหลังนี่ครับอันนี้แม่ท้องเลยนะครับเนาะ
ก็ ครับผมท้องหกเดือนครับ
ท้องหกเดือน
กับพอออกฟอร์ด
ออกฟอร์ดโลโจหกศูนย์สี่ทับสี่ครับพี่น้องเอาเดี๋ยวก่อนไปรับชมฝากที่ยูฟาร์มไปจังหน่อยนะครับคุณพ่อ
อยู่บ้านหัวเรือครับ
ครับผม
ตำบลหัวเรืออำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับเบอร์
ครับผมเบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า เก้า เก้า ศูนย์ สอง แปด สาม แปดครับ
ครับผมเอา
หรือจะ add ไลน์มาก็ได้ครับหรือว่าเข้าไปใน เฟซบุ๊ก อะไร่อบอุ่นฟาร์มครับ
นะครับผมเอาติดตามทุกช่องทางที่ผมขึ้นให้ด้วยครับพี่น้องแม่สาวหน่อยก่อนนะครับเนาะ
ครับผม
เอาอยู่นี่เป็น เอฟ หนึ่ง ทั้งเบิดเนาะ
เอฟ หนึ่งครับเอาตัวนี้ตัวหนึ่งบ่แม่น
อ่า
เอฟ ครับอาจารย์
อ่าตัวหนึ่งมาให้ได้จดเนาะ
ครับ
นะครับเอาเดี๋ยวไปเบิ้งตัวที่แรกครับพี่น้องแม่สาวหน่อยก่อนเลยนะครับ
อันนี้เป็นเพิ่นเป็นลูกอ่าอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับอาจารย์
เอาตัวนี้เป็นลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้า
ครับอายุหกเจ็ดเดือนนะครับ
อ่าอายุประมาณหกเดือนเนาะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ เอฟ หนึ่ง ด้วยครับพี่น้องเห็นเลขหนึ่งอยู่ขาหน้าอยู่เนาะ
ครับ
อ่าแบรนด์เพิ่นกับ อาร์ โอ เอฟ นะครับเบอร์สามสิบเจ็ด เอฟ หนึ่ง ลูกสาวของอ่านะครับผม
อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าครับ
อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าของกามปูฟาร์มครับพี่น้อง
ครับผม
ส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าไรครับ
อ่าร้อยยี่สิบสามยี่สิบสี่ประมาณนี้ครับอาจารย์
อ่าร้อยยี่สิบสามถึงร้อยยี่สิบสี่ครับพี่น้องงัวน้อยพึ่งได้หกเดือนเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
สวยๆเลย
เชื่องครับเชื่อง
เอาไผหางัวเอฟนะครับสาวน้อยอยากได้ไปเลี้ยงกำลังหาอยู่นะครับอยากได้งัวเอฟราคาประหยัดนะครับตัวนี้เพิ่นตีเบอร์ทรงจดเรียบร้อย อ่าใบก็น่าจะใกล้ได้แล้วนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับหลายไปไหนครับเปิดไว้ตัวแรกเปิด
เปิดไว้สองหมื่นเก้าพันครับอาจารย์
สองหมื่นกับอีกเก้าพันบาทสำหรับผู้มักงัวสาวน้อยเด้อครับพี่น้องสาวน้อย
เอาไปพัฒนาต่อได้อยู่ครับ
เอาตัวนี้ก็ถือว่าน้ำล่างดีเนาะนะครับสังเกตเบื้องพี่น้องชีดล่างดีนะครับอ่าลึงสวย
ครับผม
นะครับชีดชีดล่างสวยครับพี่น้องสีเก็บเนียนหนอกตั้งดีเป็นงัวน้อยแม่เพิ่นร้อยเท่าไรครับส่วนสูง
ร้อยห้าสิบสี่ครับอาจารย์
หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เด้อพี่น้องแม่ของเพิ่นนะครับตัวนี้ ลูกสาวอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้า เอฟ หนึ่ง
ครับผม
ได้ใบ F ไปพร้อมครับพี่น้องอ่าใครอยากได้งัวสาว สองหมื่น กับอีก
เก้าพันครับสองหมื่นเก้าพัน
เก้าพันบาทราคานี่ต่อรองไหนรถส่งมีอยู่ครับเนาะ
ต่อรอง ครับมีครับอาจารย์
อ่ารถส่งก็มีครับพี่น้องให้เบิ้ง อ่าถ่ายเบิ้งเนื้อตัวเพิ่นจักน้อยครับพี่น้อง บรรยากาศดีๆนะครับถ่ายไปน้ำฟังเสียงรถเกี่ยวเขาไปน้ำพี่น้องอีสานบ้านเฮาช่วงนี้ก็ดีใจนะพี่น้องเฮาเฮ็ดหน้าผู้ขายเขามันมันก็มาเอางัวไปเลี้ยงเด้อครับพี่น้องเลี้ยงไว้พ่อช่วงอ่าหน้าแล้งเฮาบ่มีแนวเฮ็ดก็เลี้ยงงัวนะครับให้หน้าเฮาปล่อยว่างไว้ก็เอางัวไปเลี้ยง สองหมื่นเก้าพัน เปิดมาตัวแรกครับพี่น้อง
ครับผม
อ่าต่อไปเบิ่งตัวที่สอง อ่าตัวใดครับผมตัวที่สอง
ครับตัวนี้ครับตัวนี้
อ่าตัวนี้ เอฟ หนึ่ง เนาะ
ครับ เอฟ หนึ่งครับอาจารย์
อันนี้ก็สาวน้อยคือกันอายุกับเราเล่าหาหกเดือนคือกันเนาะ ลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
เค เอฟ สามหนึ่งครับอาจารย์
อ่าลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องอ่าส่วนสูงกับร้อย
ครับผม แดงเข้มๆเลยครับอาจารย์ตัวนี้ ประพืช
ยี่สิบบวกอยู่นะครับเนาะ
ครับผม
จักเดือนครับอายุเพิ่น
ห้าหกเดือนครับอาจารย์
อ่าหกเดือนนะครับ
ครับผม
อ่าเอกสารส่งจดเรียบร้อยนะครับเนาะ
ครับผมทรงจดครับ
เอาชีดรางดีน้ำรางดีตำนี้มีหม่องไหนบ่ครับ
บ่มีครับรับประกันตำหนิครับอาจารย์
อ่าเฮ็ดเขาให้ทุกโตเด้อครับพี่น้องเอฟ
ครับผม
หนึ่ง อยู่นี่ของเพิ่น
หลังไปเปียครับอาจารย์ตัวนี้แดงดีครับ
นะครับเป็นงัวเฟรมกลางหนาลึกครับพี่น้อง เบิ่งครับ นิสัยกะเชื่องดีนะครับผม
ครับผม
จับยุงได้สาวหน่อยเปิดไว้ไลฟ์ไปได้ครับผม
เปิดไปสามหมื่นครับอาจารย์
อ่าสามหมื่นทวนทวนเนาะอ่าตัวเมื่อกี้สองหมื่นเก้าตัวนี้สามทวนทวนครับพี่น้อง
ครับผม
อ่าสนใจยกคู่ก็ได้เด้อครับพี่น้องเอาไปอยู่น้ำกันสำหรับมือใหม่อยากเลี้ยง
ยกได้ครับ
อ่าเอาสาวหน่อยไปเลี้ยงไผหาอ่าผู้งบประมาณบ่หลายนะครับอ่าอยากได้สาวหน่อยไปเลี้ยงไปปรับปรุงพัฒนาเอา
ครับ
ตัวนี้ก็ส่งจดเรียบร้อยลูกสาวพ่อได้ก็ครับ
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง ครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับ เค เอฟ สามหนึ่ง ลูกผสมบรามันนะครับต่อไปตัวที่สาม ตัวนี้ก็ อาร์ โอ เอฟ เบอร์สามสิบห้า เอฟ หนึ่ง ลูกสาวของพ่อ
ออกฟอร์ดครับ
ออกฟอร์ดโลโจหกศูนย์สี่ทับสี่อายุสิบเอ็ดเดือนเนาะ
สิบเอ็ดเดือน ครับผม
สิบเอ็ดเดือนส่วนสูงก็ขึ้นแตะร้อยสามสิบแล้วพี่น้อง
สามสิบกว่าครับ
อ่านะครับเบิงผัวหางลามลึกดีน้ำล่างดี ลำยาวครับพี่น้องเป็นงัวที่ ถือว่าเลี่ยมโตดีเลยเห็ดเขาก็สวยดีครับพี่น้อง
หนังหนาครับอาจารย์ตัวนี้หลังเปเล็บเสียบเลยนี่
หนังหนาสายใหญ่เบิ้งพี่น้อง
ครับผม
ผมให้เบิ้งนะครับ ผัวหางลามลึกครับพี่น้อง แม่เพื่อนผมว่ามีร้อยห้าสิบขึ้นแน่นอนเพราะว่า
ร้อยห้าสิบบวกครับอาจารย์
เอาพึ่ง อ่าสิบเอ็ดเดือนเนาะครับเนาะ
ครับ
ตัวมาใหญ่เลยร้อย สามสิบขึ้นครับพี่น้องแม่นี่ โอ้งามเด้อพี่น้องแม่นี่ ใครชอบใครสนใจลูกสาวออกฟอร์ดพันธุกรรมสโมกกิงกันหนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดเปิดไว้หลายไปไหนครับผมแม่ที่สาม
สี่หมื่นเก้าพันบาทครับอาจารย์
เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
สี่สิบเก้าราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้อง
ต่อรองได้ทุกตัวครับอาจารย์
อ่าสี่หมื่นเก้านอกต่างๆหลังลงตรงลำยาวครับพี่น้องมื้อนี้อ่ามาเบิงอ่าของดีราคาประหยัดที่ไร่อบอุ่นฟาร์มราคานี่ห้องไว้ให้พี่น้องมาต่อเอา
ครับผม
นะครับยกสามเลยก็ได้เด้อพี่น้องไผมักสาวน้อยอ่าแต่ละโตก็ถือว่าพันธุกรรมดีที่สำคัญผู้อยากจะพัฒนางัวเอฟได้งัว เอฟ หนึ่งราคาประหยัดครับพี่น้อง อ่า สี่หมื่นเก้าพัน ต่อรองได้ สนใจก็ทักมาหาเพิ่นได้ไผว่างมาทางว่าปีปทุมอ่าทางหัวเรือเนาะ มาเบิ่งตัวจริงก้อนก็ได้ครับพี่น้องที่ไร่อบอุ่นฟาร์มช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้ไว้ใต้คลิปเด้อครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นทางเบอร์โทรแล้วก็
ครับผม
เฟซบุ๊ก ของเพิ่นก็สนใจก็ทักทายเพิ่นมาได้ครับพี่น้อง เอาตัวต่อไปนะครับขยับ ไปอีกจักหน่อยครับพี่น้องมื้อนี้ก็ มีให้ชมทั้งเบิดห้าโต อันนี้ก็สาวน้อยคือกัน
อันนี้เป็นลูก เป็นลูกดีบีครับอาจารย์นี่
ตัวนี้บ่ทันได้ส่งจดเนาะ
บ่จดครับตัวนี้ครับ
เอาตัวนี้ไผมักแบบสาสานบ่มีแผลตีเบอร์
ครับครับ ครับ
อ่าลูกสาวดีบี อ่าจักเดือนแล้วครับอายุ
สิบเอ็ดสิบสองเดือนครับอาจารย์
อ่าสาวดีบีสิบเอ็ดถึงสิบสองเดือนเนาะ
ครับผม
ส่วนสูงกับร้อยสามสิบขึ้นพี่น้อง ลำยาวยืนสวยนะครับเป็นงัวที่มีเหลี่ยมตัวดีสี่เหลี่ยมพื้นผาเลยครับพี่น้อง
ชีดลางสวยๆนะ
นะครับชีดลางดีกับตัวเมื่อกี้กับผมว่ากินกันบะลงครับพี่น้องเรื่องเหลี่ยมตัว ตัวนี้ก็ อ่าส่วนสูงกับบ่ต่างกันเนาะพอๆกัน
บ่ต่างกันครับพอๆกันครับร้อยสามสิบบวก
อ่าแต่ว่าตัวนี้บ่ทันได้ตี F ด้วยครับพี่น้องสำหรับผู้ชอบแบบสะอาดสะอ้านไม่อยากจะจด
ครับผม
F นะครับบ่อยากจด F นะครับบ่อยากตีเบอร์ ก็ เลือกแม่นี่ก็ได้หลายไปไหนครับเปิดไว้
เปิดไปสองหมื่นเก้าพันครับอาจารย์
อันนี้สองหมื่นเก้าพันได้จด F ด้วยพี่น้องสองหมื่นเก้าพันบาทลูกสาวเจ้าดีบี ส่วนสูงประมาณร้อยสามสิบ นะครับงัวหน่อยอายุประมาณขวบปีเนาะนะครับขวบปี
ครับผม
เอาเดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปครับพี่น้องนะครับตัวต่อไปก็เอาครับผมมาเบิ้งแม่ต่อไปครับพี่น้องไผมักใส่ใหญ่ใส่ยักษ์ร้อยห้าสิบถึงร้อยห้าสิบห้าอันนี้ลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหกเนาะ
ครับผม
เอาตัวนี้เพิ่นว่าบ่ได้เอกสารใบหลอดมาด้วยครับพี่น้องลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหก เป็นงัวแม่สาวสาวทองแรกแล้วนะครับเนาะ
สาวท้องแรกครับ
สาวท้องแรกครับพี่น้อง
ท้องกับออกฟอร์ดหกเดือนครับอาจารย์
อ่าท้องออกฟอร์ดโลโจหกศูนย์สี่ได้หกเดือนตรวจท้องอัลตราซาวด์เรียบร้อย ไผมักเง่าเง่าหนาหนาลึกๆบ่ผิดหวังแน่นอนพี่น้องแม่นี่ ให้เบิ้งเหลี่ยมโตครับพี่น้องไผชอบงัวใหญ่งัวยักษ์ตัวนี้ก็ถือว่าที่ไร่อบอุ่นมีให้เบิ้งครับพี่น้อง ใหญ่เด้อพี่น้องตัวนี้ผมการันตีให้ตัวจริงเป็นงัวที่มีเหลี่ยมตัวดี ลำโตหนาแล้วก็ลึกครับพี่น้อง นะครับลำยาวไปรถไฟก็ว่าได้เลยพี่น้อง ตัวนี้ที่สำคัญติดทองพอนอกออกฟอร์ดตัวละหกล้านกว่าบาทพี่น้องตรวจทองเรียบร้อยหกเดือนอยู่ในทองสายพันธุกรรม ซี วาย ศูนย์เก้าหกบวกออกฟอร์ดใครสนใจครับพี่น้อง เดี๋ยวถามราคากันจักหน่อยนะครับเปิดไว้หลายมาได้ครับมองเปิดไปนี่
เปิดไว้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันครับอาจารย์
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกับอีกเก้าพันบาทราคานี่ผมบอกเลยว่านะครับยางในตลาดเกือบขาดบ่พอเด้อพี่น้องนะครับใส่นี่ใหญ่เด้อครับร้อยห้าสิบบวกถึงร้อยห้าสิบห้าผมวัดเรียบร้อย แล้วก็ติดทอง กับออกฟอร์ดพี่น้อง พันธุกรรมดีนะครับผมพอดัง ซี วาย ศูนย์เก้าหกก็คือเป็นพอของแม่นี่แล้วก็ได้พันธุกรรมนอกเจ้าออกฟอร์ดโลโจหกศูนย์สี่ในทองอีกหกเดือนพี่น้องเอาไปเลี้ยงมีแต่กำไรครับพี่น้องใส่นี่ หายากครับราคานี่แสนต้นๆนี่ผมบอกเลยว่าตะกี้นี่แสนหกบ่อยู่นะครับแสนห้าแสนหกบ่อยู่แน่นอนเพราะว่าแบบติดทองแบบนี้ก็ราคาก็ดีดขึ้นไปตัวนี้ก็ยังสาซานมาให้ได้ตี F นะครับเนาะ
ยังครับ
บ่ทันได้จด F ครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจ อ่าราคาอีกรอบหนึงนะครับผม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับ
ครับผมโทรมาเบอร์ได้ก่อนครับ
ศูนย์เก้าห้าเก้าเก้าศูนย์สองแปดสามแปด
add ไลน์เบอร์นี้เนาะ
add ไลน์เบอร์นี้ครับ
อ่าติดตามทางเพจ Facebook นะครับผม
เฟซบุ๊กไร่อบอุ่นฟาร์มครับ
ครับผมอ่าพี่น้องเบื้องแล้วมักสนใจแต่ละโตมีเวลาผ่านมาทางว่าปีอ่ามาชมตัวจริงได้อ่าเขามาเยี่ยมอยู่บ้านได้ก็ครับที่อยู่ฟาร์ม
บ้านหัวเรือตำบลหัวเรืออำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับผมเอานะครับผมมักของดีนะครับผมมีแบบราคาประหยัดนะครับชอบลูกอ่าตัวนี้ลูกสาวของพอ
ออกฟอร์ดครับ
ออกฟอร์ดครับพี่น้องอันนี้ก็ตัวตัวน้อยนะครับผมตัวน้อยก็อายุก็เพิ่งอ่าเจ็ดเดือนกว่าครับ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือนครับพี่น้องอันนี้สิบเอ็ดเดือนลูกออกฟอร์ดนะครับอ่าตัวนั้นซีไว้ก็ติดทองครับพี่น้องมักเฟรมใดนะครับผมมักเลี้ยงแบบใดตามงบประมาณเด้อครับพี่น้อง
หนังย่างหนาครับอาจารย์ เงาหางง่ายๆนี่
นะครับผู้ท่าน มีงบประมาณถึงก็ไปเล่นใส่แง่ติดทองก็ได้ผู้งบประมาณบ่หลายเพิ่นว่ามีงัวเอฟราคาประหยัดครับพี่น้องค่าซีอ่ากว่าๆนะครับตัวนี้ก็ค่าค่าสามราคาห้องบ่ทันได้อ่าบ่ทันได้ต่อกัน
สาม ครับผมต่อได้ทุกตัวครับอาจารย์
นะครับ เอานะครับลูก เค เอฟ สามสิบเอ็ด ครับพี่น้องหรือมักลูกของอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าค่าสองกว่าๆก็มีเนาะ
ครับผม
ตามงบประมาณนะครับงัวทุกตัวอยู่นี่ขนส่งแบบ วี ไอ พี พี่น้องบ่ต้องกังวลหอดคอหอดฟาร์มดูแลดีแน่นอนใบเอฟได้ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะ
ได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับรับประกันครับ
เอารับประกันให้ครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจมือนี้ก็ที่ไร่อุ่นฟาร์มบาวาที่มาเป็นสื่อกลางฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้องขายข้าวมันช่วงแรกมื้อมีนาเฮ็ดมาเอางัวไปเลี้ยงขาครับพี่น้องนะครับผมมีกำไรแน่นอนพี่น้องใหญ่ไปหนางัวขอให้เฮาเลี้ยงดีๆขยันเกี่ยวหญ้าหาหญ้าปลูกหญ้าไว้ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้กะบาวาที่กะฝากพี่ฝากน้องไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับชอบงัวดีมีคุณภาพที่ไร่อุ่นฟาร์มมีราคาประหยัดให้พี่น้องเฮาแน่นอนจากลาไปทำนี้ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ